To see you all the students. How are you? สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีที่ได้พบกันค่ะนะคะ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะคะ นักเรียนต้องดูแลสุขภาพ ระวังตัวเอง ออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ ค่ะ Do you remember me? จำได้ไหมคุณครูชื่ออะไร I am teacher อังคณาพูลสวัสดิ์ You can call me teacher นก คุณครูชื่อคุณครูอังคณาพูลสวัสดิ์นะคะ ชื่อเล่นที่นักเรียนชอบเรียกกันคือคุณครูนกนั่นเองนะคะ I teach English ประถม five and ประถม six คุณครูสอนภาษาอังกฤษในชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก Today I will teach about vocabulary อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์กัน แต่จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้าง มีคำศัพท์อะไร เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะ สไลด์นี้นะคะ นักเรียนดูตามครูบนกระดานบนกระนี้เลยนะคะ ตรง PowerPoint ตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหม เรามีคำว่า apostrophe s อ่ะเดี๋ยวครูวงกลมตุ๊ดๆให้ดูนะคะ apostrophe s ตรงนี้นะคะอ่านตรงนี้อ่าน apostrophe และตรงนี้คือ s ย่อมาจากคำว่า is ที่แปลว่าเป็นอยู่และคือนะคะเวลานักเรียนอ่าน นักเรียนก็อ่านตรงนี้ว่า what's the matter นะคะ ถ้านักเรียนอ่านว่า what is the matter ก็ไม่ผิดนะคะ แต่เวลานักเรียนอ่าน นักเรียนสังเกตด้วยว่ามันเป็นในรูปแบบย่อหรือแบบเต็มนะคะ มาดูต่อเลยค่ะ เรามีคำศัพท์อะไรบ้างวันนี้ นักเรียนพูดอ่านเสียงออกเสียงตามครูเลยนะคะ cold เป็นหวัด cough อาการไอ toothache อาการปวดฟัน sore throat อาการเจ็บคอ headache อาการปวดศีรษะ นักเรียนก็จะชอบพูดว่าปวดหัว ซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะคะคำต่อมา stomach ache แปลว่าปวดท้อง คำต่อมา backache อาการปวดหลัง คำต่อมา flu ไข้หวัดใหญ่นะคะอ่ะดูสไลด์นะคะ มาดูสไลด์ต่อไปกันนะคะ สไลด์ต่อไปนะคะ What's the matter เกิดอะไรขึ้น คุณปวดเป็นอะไร earache อาการปวดฟัน ปวดหูนะคะ ear ก็คือหูนะคะ ถ้า toothache ก็คือปวดฟัน diarrhea นะคะ ท้องร่วงท้องเสีย fever เป็นไข้นะคะ runny nose น้ำมูกไหลเวลานักเรียนไม่สบายสังเกตไหมคะ จะมีน้ำมูกไหลนะคะ ก็คือ runny nose นะคะคำต่อมา ache ความเจ็บปวด sore เจ็บปวด sick ป่วย medicine ไม่สบายนักเรียนทำไมคะ ต้องทานยา นักเรียนคะ พอนักเรียนได้คำศัพท์แล้วเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วย ทีนี้เราจะมาเล่นเรียนเอาคำศัพท์นั้นมาใช้ในการเป็นคำพูดแต่งประโยค เวลาประโยคที่จะถาม ถ้ามีคนมาถามเรานะคะ เกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราปวดเป็นอะไร เราไม่สบายเป็นอะไร จะมีคำถามว่า What's the matter with you? อ่านักเรียนสังเกตตามครูนะคะ เรียนดูตามครูนะคะ นักเรียนเห็นไหมคำว่าคำว่า you ตรงนี้ you ตรงนี้หมายถึงคุณนะคะ What's the matter with you เกิดอะไรขึ้นกับคุณเวลาเราตอบนะคะ เราตอบว่า I have นะคะ แทนตัวเราคือ I ที่แปลว่าฉัน I have a cold ฉันมีอาการทำไมคะ cold จำได้ไหมเอ่ย cold แปลว่าเป็นหวัด หรือนักเรียนจะตอบว่า I have got a cold ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะดูรูปภาพตามเลยนะคะ รูปภาพ ต่อมาตัวอย่างต่อมาที่ครูจะยกให้ตัวหนึ่งก็คือ cough cough ที่แปลว่าอะไรคะ อาการไอ นักเรียนก็ตอบว่า I have a cough หรือ I have got a cough ก็ได้นะคะให้นักเรียนสังเกตอีกนิดหนึ่งในตัวนี้ นักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมมันจะมีตัว G ตัว H ตรงนี้ ตึ๊ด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 อ่านักเรียนอ่ะครูก็พยายามวงกลมเนาะ มันก็พยายามนักเรียนก็ดูเป็นกลมๆเหมือนครูแล้วกันนะ นักเรียนดู G H นะคะ แม้คำนี้จะออกเสียงเป็นตัว G กับ H นะคะ แต่เวลานักเรียนออกอ่านออกเสียง มันไม่ได้ออกเสียง G H นะ มันจะออกเสียงตัว F นะคะ นักเรียนฟังครูออกเสียงก่อนนะคะ cough นะคะ cough นักเรียนก็เอาลิ้นของเราเนี่ยไปแตะเพดานข้างบนนะคะ ตรงฟันเนี่ย แล้วนักเรียนก็ออกเสียง cough นะคะ ยื่นมานิดนึงนะคะ ยื่นออกมานิดนึง ไม่ต้องให้น้ำลายเต็มหน้าจอนะคะ cough cough อ่ะไหนลองออกเสียงสิ cough cough อ่ะมาดูสไลด์ต่อไปกันดี เมื่อตัวคุณจะต้องถามว่า What's the matter with you และถ้าเราอยากรู้ว่า ถ้าจะถามผู้ชายหนึ่งคน ถามผู้ชายนะ จะต้องตั้งคำถามว่า What's the matter with him อ่านักเรียนดูตามครูเลย What's the matter with him นะคะ him แปลว่า ผู้ชาย ผู้ชายหนึ่งคนเวลาเราตอบนะคะเขาผู้ชายหนึ่งคน pronoun pronoun ภาษาไทยก็คือสรรพนามสรรพนามแทนคนหนึ่งคนผู้ชาย นักเรียนจำได้ไหมผู้ชายหนึ่งคนคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะครูเฉลยทันทีเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเรามีเวลาน้อยนะคะสำหรับการอธิบายเรามีอีกหลายคลิปนะคะ อ่านนักเรียนดูนะคะอ่ะคำว่า he อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด he หมายถึงผู้ชายหนึ่งคน stomach ache he has a stomach ache he has got a stomach ache นะคะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนักเรียนดูนะ runny nose นะคะน้ำมูกไหล he has a runny nose he has got a runny nose นะคะ แทนผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ถ้าเขาถาม him ต้องตอบ he อ่ะดูต่อมา สไลด์ต่อมา เพื่อถามตัวคุณ ถามผู้ชายหนึ่งคน ถามผู้หญิงว่าอะไร ผู้หญิง what's the matter with her นักเรียนสังเกตตามครูนะคะอ่ะ what's the matter with her Her ผู้หญิงหนึ่งคนเกิดอะไรขึ้นกับเธอสรรพนามหรือ pronoun แทนผู้หญิงหนึ่งคนคือ นักเรียนว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมเมื่อกี้นี้ ผู้ชาย he ผู้หญิงต้องเป็น เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไร เป็น she ค่ะนะคะ an earache นะคะปวดหูนะคะ She has an earache. She has got an earache. อ่ะ นักเรียนสังเกตอะไรไหมเมื่อกี้นี้นะคะ มันเป็น a แล้วทำไมตรงนี้นี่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 ทำไมตรงนี้มันเป็น an นะทำไมมันไม่เป็น a เหมือนกัน นักเรียนคิดไหมนักเรียนคิดตามครูก่อน คิดตามคิดตามสงสัยตามครูก่อน สงสัยสงสัย นักเรียนสงสัยตามครู เอ๊ะ บางคนอาจจะตอบได้แล้ว แต่บางคนยังคิดไม่ออก เอ๊ะ อะไรนะ อะไรนะครูนกมันทำไมถึงต้องเติม an นะ หนูจำไม่ได้เลยอะอ้าวครูจะบอกให้ว่าเหตุผลที่ต้องเติม an เพราะว่าตรงนี้นักเรียนเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมตรงเนี้ย ตัวตรงเนี้ยมันเป็นตัว e e นั้นเป็นสระภาษาอังกฤษ สระภาษาอังกฤษมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันคือ A E I O และตัว U เมื่อเป็นตัว E article จะใช้ได้คือตัว an นั่นเองนะคะอ่ะตัวอย่างตัวต่อไป sore throat. She has got a sore throat นะคะ She has a sore throat โอเคนะคะอ่ะต่อไปสไลด์นี้สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อจบไปแล้วนักเรียนฟังตรงไหนไม่ทันไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถเปิดคลิปย้อนกลับไปดูได้ ไปดูคำอธิบายของครูใหม่ได้นะคะรักครูคิดถึงครูนกมากเปิดดูคลิปบ่อยๆ ได้เลยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นหน้าครูอยู่ในคลิปนี้แหละ เปิดดูให้เข้าใจนะคะอ่า See you again next clip เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ bye bye นะคะ bye bye ค่ะ ในช่วงยุคยุคนี้นะคะ มันเป็นยุคช่วงของโควิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ take care ตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะคะ คิดถึงนะคะ นักเรียนทุกคนคะ อย่าลืมนะคะ Don't forget to make my exercise นักเรียนคะ อย่าลืมอะไรคะ don't don't forget to make to make อะไร to make my exercise อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของครูนกด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ take care เป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.